สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการตำรวจอินดี้นะคะ รายการดีๆที่ส่งต่อเรื่องราวและแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีความฝันค่ะ ที่อยากจะเป็นตำรวจนะคะ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ และวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ เราจะมาดูเรื่องราวอะไรและมีแรงบันดาลใจอะไรดีๆมานำเสนอนั้น เราไปชมตัวอย่างของรายการกันค่ะ
เฉพาะคู่หน้ากับ วี ไอ พี เนี่ย อย่าทิ้ง วี ไอ พี มาก สมมุติ
ขอความร่วมมือนะครับเมื่อกี้ มันมีนะครับก็ไม่ต้องบอกกัน นะครับ นะครับมี นะครับแล้วมีผู้ใหญ่ก็กระซิบว่าช่วยไปดูว่าเป็นใคร นะครับเข้าใจว่ามันเมื่อยมันเหนื่อย นะครับแต่ในการฝึกนั้น เน้นย้ำนะครับผู้กำกับก็บอกไว้ว่า เราฝึกชุดจักรยานยนต์เกียรติยศ
ในงานพระราชพิธีต่างๆนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์นะคะเราอาจจะเคยเห็นรถจักรยานยนต์ค่ะที่คอยทำหน้าที่นำทางเปิดทางหรือแซงขบวนเสด็จเพื่อดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์นะคะและรถจักรยานยนต์ที่เราพูดถึงนี้ก็คือขบวนรถจักรยานยนต์เกียรติยศของตำรวจสันติบาลค่ะ
แปดสิบ กว่าปีแห่งการก่อตั้งกองบัญชาการตำรวจสันติบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้สร้างความภาคภูมิใจให้แก่คนไทยกับการนำขบวนรถจักรยานยนต์รูปทรงสง่างามน่าเกรงขามอย่างฮาร์เลย์ เดวิสันเพื่อใช้ในการถวายความปลอดภัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์และเพียงไม่กี่ครั้งที่เราประชาชนคนไทยจะได้เห็นรถนำขบวนเสด็จของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ในงานพระราชพิธีที่สำคัญต่างๆค่ะ เพราะขบวนรถจักรยานยนต์เกียรติยศเหล่านี้มีเพียง สี่ ประเทศในโลกเท่านั้นคือประเทศไทย สหรัฐอเมริกา ซาอุดีอาระเบีย ไต้หวัน ที่ใช้รถฮาร์เลย์ เดวิสันในการนำขบวน และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในสี่ประเทศค่ะ ที่ใช้รถจักรยานยนต์เกียรติยศนี้มาทำหน้าที่นำขบวน แซงขบวน และดูแลอำนวยความสะดวกในขบวนเกียรติยศ และในปัจจุบันโดยเฉพาะในทวีปเอเชียมีเพียงสองประเทศเท่านั้นคือ ประเทศไทยและประเทศเกาหลี ที่ยังมีการใช้รถจักรยานยนต์เกียรติยศ เนื่องจากต้องใช้รถจักรยานยนต์ที่มีสมรรถนะสูง รวมถึงความสามารถของเหล่าข้าราชการตำรวจที่ทำหน้าที่ขับขี่ด้วยค่ะ จึงไม่ค่อยต่างจากยุคสมัยแรกที่ใช้ม้าและเหล่าอัศวินนำขบวนของกษัตริย์ จนถึงวันนี้ก็ล่วงเป็นเวลากว่า เจ็ด ทศวรรษแล้ว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่กองบังคับการตำรวจสันติบาล หรือ Special Branch Police หรือบสสาม เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในภารกิจนำขบวนเสด็จ และนำขบวนทูตานุทูตนานาชาติในการมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยมีรถจักรยานยนต์ระดับตำนานอย่าง ฮาร์เลย์ เดวิสัน ซึ่งนับได้ว่าเป็นรถของเหล่าอัศวินค่ะ ในส่วนของรูปแบบขบวนระดับความสำคัญก็จะมีทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกันค่ะ คือรูปแบบที่ หนึ่ง State Visit คือการขับขี่นำขบวนหรือแซงขบวน ถวายพระเกียรติ เทิดพระเกียรติ สำหรับพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นขบวนเต็มรูปแบบใช้รถจักรยานยนต์ทั้งหมด สิบห้า คัน รูปแบบที่ สอง Official Visit คือการขับขี่นำขบวนหรือแซงขบวนเป็นเกียรติผู้นำรัฐบาลต่างประเทศที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยในฐานะแขกของรัฐบาล ใช้รถจักรยานยนต์ทั้งหมด เก้า คัน รูปแบบที่ สาม Working Visit คือการขับขี่นำขบวนหรือแซงขบวนเพื่อเป็นเกียรติให้ผู้นำรัฐบาลต่างประเทศที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยในฐานะแขกของรัฐบาลกึ่งทางการ ใช้รถจักรยานยนต์ทั้งหมด ห้าถึงเจ็ด คัน ซึ่งทั้งสามรูปแบบภารกิจผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เกียรติยศจะต้องแต่งกายในชุดสีกากีคอแบะค่ะ รูปแบบที่ สี่ Presentation of Letter of Credence คือการขับขี่นำขบวนหรือแซงขบวน เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เพื่อเข้าเฝ้าถวายพระราชสาร ตราตั้ง อักษรสารตราตั้ง ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำประเทศไทย ใช้รถทั้งหมด ห้าถึงเก้า คัน ตามความเหมาะสมและความสำคัญ โดยผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เกียรติยศจะแต่งกายด้วยชุดกากีคอพับแขนยาว กางเกงทรงขี่ม้า และปัจจุบันขบวนจักรยานยนต์เกียรติยศเหล่านี้ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่และภารกิจอย่างต่อเนื่องค่ะ ด้วยความมุ่งมั่น เสียสละ และจงรักภักดีต่อประเทศชาติ ก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนทั้งประเทศและคนทั่วโลก ภายใต้สังกัดกองกำกับการ หก กองบังคับการตำรวจสันติบาล สาม กองบัญชาการตำรวจสันติบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ และด้วยการเตรียมความพร้อมกับทุกภารกิจในการทำหน้าที่ของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เกียรติยศ ทางกองกำกับการ หก กองบังคับการตำรวจสันติบาล สาม กองบัญชาการตำรวจสันติบาล จึงได้จัดให้มีการฝึกเพื่อเตรียมความพร้อม แต่จะเป็นการฝึกแบบไหน รูปแบบใด ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
สะโพกหัวเข่าดันเข้าไปด้วยเอออัดเข้าไป อัดขึ้นไปเบรกไม่ต้องกำกำแต่แฮนด์ ดันเต็มที่ไม่ต้องกลัวมาฝั่งนี้ ใช้แรงจากขา มันใช้แรงจากขา มันไม่ใช้แรงจากห้ามใช้จากหลังนะ
ด้วยภารกิจหน้าที่นะคะที่เป็นเกียรติและมีความสำคัญเป็นอย่างมากของชุดรถจักรยานยนต์เกียรติยศนะคะทางกองกำกับการ หก กองบังคับการตำรวจสันติบาล สาม กองบัญชาการตำรวจสันติบาลค่ะเขาจึงต้องมีการฝึกฝนตัวเองอยู่สม่ำเสมอค่ะเพื่อพร้อมรับกับทุกสถานการณ์และทุกภารกิจที่เขาจะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
เพราะหน้าที่มาเหนือสิ่งใด ซึ่งยอมพลีไว้แลกด้วยชีวาของการทำหน้าที่อารักขาถวายความปลอดภัย ในรถขบวนเกียรติยศนามอัศวิน
เอาเอา buddy เข้าไปคนหนึ่งจะได้รู้ว่าต้องยืนตรงไหน
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย แถวละสิบแปด สิบแปด
คนแรกก่อนคนแรกเลยมาสถานีที่สอง คนต่อไปที่รอคิวอยู่นะเข้ามาเป็นคู่ buddy
ทางกองกำกับการ หก กองบังคับการตำรวจสันติบาล สาม กองบัญชาการตำรวจสันติบาล โดยพันตำรวจเอกอรรถชาย อรรถตราสิงห์ ผู้กำกับการ หก กองบังคับการตำรวจสันติบาล สาม จึงเล็งเห็นความสำคัญของการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมสำหรับงานพระราชพิธีต่างๆที่จะเกิดขึ้น ซึ่งจัดให้มีการฝึกทบทวนเพื่อเพิ่มเติมทักษะให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลที่ทำหน้าที่เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เกียรติยศภายใต้ชื่อโครงการเตรียมความพร้อมตำรวจผู้ทำหน้าที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เกียรติยศ โดยทำการฝึกในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เป็นจำนวนทั้งสิ้น ห้า วันด้วยกันค่ะ
ถ้านั่งนิดนึง อย่าไปนั่งหลังงอนะมันไม่สวยเลยดูถ้าแต่งคอแบะแล้วไปนั่งหลังโก่งเป็นธนูมันไม่ไม่สวยเพราะฉะนั้นพยายามนั่งให้ หลังตรงนิดนึง
ขอความร่วมมือนะครับเมื่อกี้ มันมีนะครับก็ไม่ต้องบอกกัน
ครับเราฝึกเพื่อให้ผู้ ขับขี่ทุกคนนะครับมีความมั่นใจและก็มีความปลอดภัยที่ได้มาปฏิบัติภารกิจตรงนี้นะครับระหว่างการฝึกก็คงจะต้องปฏิบัติตามระเบียบวินัยในการฝึกนะครับเพราะว่าครูฝึกก็จะวางรูปแบบของการฝึกต่างๆเพื่อรักษาเพื่อเซฟเพื่อให้มีความปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับซึ่งในการฝึกเนี่ยเรายังสามารถที่จะแก้ตัวได้นะครับแต่ว่าเมื่อเราไปลงถนนจริงแล้วนะครับมันแก้ตัวไม่ได้นะครับ
เกียรติ เกียรติเบรกแล้วให้
ผู้เข้าฝึกที่มาในครั้งนี้ก็เป็นเฉพาะตำรวจสันติบาลนะครับเป็นของกองบัญชาการตำรวจสันติบาลในกองบังคับการต่างๆนะครับซึ่งเราได้เรียกให้เข้ามาฝึกเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับภารกิจไว้ครับ เราก็ฝึกมาหลายรุ่นแล้วนะครับแต่ว่าที่ฝึกครั้งนี้เป็นการฝึกที่มีระยะ ยาวนานที่สุดคือห้าวันครับผม ซึ่งมีเราได้รับการฝึกจากศูนย์ฮาร์เลย์นะครับในส่วนของศูนย์ Honda ซึ่งเป็นในการฝึก ที่ได้มาตรฐานนะครับเราก็มาขยายผลสำหรับการฝึกในของพวกเราอีกทีหนึ่งนะครับ
การเดินทางในวันแรกของการฝึก คือการเริ่มเดินทางออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มุ่งหน้าสู่สนามฝึกรถจักรยานยนต์หนองค้อ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ เมื่อมาถึงสถานที่ฝึกในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีแล้ว ในวันแรกก็เริ่มทำการฝึกเลยค่ะ ทางทีมครูฝึกก็ต่างตั้งสนามแยกออกเป็นสถานีค่ะ
มีการฝึกตั้งแต่ให้รู้น้ำหนักรถรู้การ balance รถ สามารถใช้ คนคนเดียวประคองรถได้รอบรถ โดยไม่ต้องวางขาตั้งรถนะครับซึ่งรถมีน้ำหนักสามร้อยโลสี่ร้อยโลคนคนเดียวสามารถที่จะประคองรถได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการฝึก เรื่องของวงกลมนะครับการขับขี่ในวงกลมนะครับว่าจะต้องมองวงกลมมองโค้งยังไงเพื่อเขาไปขับขี่ในพื้นที่จริงแล้วเนี่ย วงกลมก็เหมือนกับการเข้าโค้งนะครับการเข้าโค้งเพราะในการเข้าโค้งรถใหญ่ถ้ามาเข้าโค้งแล้วเราไม่มองในโค้งเราจะหลุดนะครับนี่เราก็จะจำลองสถานการณ์ให้เห็นในเรื่องของวงกลมเนี่ยเราจะต้องมองจุดไหนเพื่อให้เราประคองรถบังคับรถได้นะครับจากนั้นเราก็จะไปเข้าในเรื่องของการเลขแปด วงกลมเลขแปดนะครับซิกแซกซ้ายขวาต่างๆจนไปเข้าในจุดของสลาล่อมนะครับสลาล่อมก็เป็นการบังคับรถทั้งซ้ายทั้งขวาซิกแซกต่างๆเพื่อให้เราสามารถบังคับรถประคองรถได้นะครับแล้วก็มีการขับขี่ในสภาพพื้นที่ จริงนะครับแล้วก็มาถึงการประกอบขบวนที่จะใช้ในภารกิจครับจริงๆแล้วถ้าขับขี่เป็นหมดแล้วนะครับก็ไม่ยากหรอกครับทุกสถานี นี่ก็เป็นสถานีที่ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่สมควรที่จะต้องทำการฝึกไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราไป ปฏิบัติในพื้นที่จริงเนี่ยนะครับเราแก้ไขไม่ได้นะแต่เราอยู่ในการฝึกเนี่ยเรายังสามารถแก้ไขแต่ละคนแต่ละบุคคลได้นะครับ
เราจะทำการฝึกผู้ขับขี่ จักรยานยนต์เกียรติยศของสันติบาลในสถานี จุดเริ่มต้นที่เรียกว่าการใช้ ทางโค้งครับการใช้ทางโค้ง ลักษณะเข้าเป็นวงเวียนวงกลม แล้วก็ต่อเนื่องด้วยวงกลมซิกแซก ลักษณะเหมือนเลขแปดแอโรบิก ครับวน การ balance รถการใช้ balance รถแล้วก็ขับขี่ในพื้นที่ที่เป็น ทางดินที่เรา อาจจะต้องเจอสภาพพื้นที่ที่เราไปปฏิบัติหน้าที่ นะสภาพ มีทั้งถนนลาดยางถนนยางมะตอย หรือถนนคอนกรีต หรือถนนดินลูกรัง ที่มันเป็น หินลอยทางลื่นอะไรประมาณนี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเราได้ ทักษะในการขับขี่ ในการฝึกครั้งนี้ครับ
ตามมาด้วย เดี๋ยวมาของที่นี่ ไว้ไว้ ไม่ต้องเปิดคันเร่งไม่ต้องเปิดคันเร่งตามองไว้ไว้มองนี่มอง มองมาเออมอง มอง ดีมากดีมาก ถอยรอบถอยรอบ
แรกๆใช่ไหมครับก็จะเป็นการฝึกทักษะครับก็เริ่มต้นจากบางคนที่อาจจะห่างหายไปนานแล้วห่างหายจากการขับไปนานเพราะฉะนั้นก็จะมีการฝึกทักษะโดยที่เริ่มตั้งแต่อ่า basic พื้นฐานการ รถล้มการ control รถการ balance รถการเลี้ยง balance รวมถึงฝึกทักษะในเรื่องของการช่วยการทำงานเป็นทีมครับแรกๆก็จะมีความรู้สึกที่แบบว่ามันห่างหายไปบ้างเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับเป็นการเคาะสนิม บางคนอาจจะลืมลืมเทคนิคในการยกรถ เวลารถล้มด้วยตัวเองเกิดเวลาปฏิบัติหน้าที่แล้วล้มรถล้มขึ้นมาบางคนลืมเทคนิคพอกลับมารื้อฟื้นปุ๊บเขาพอจำได้เขาก็จะเริ่มดำเนินการได้ทันที
การฝึกในวันแรกเราจะได้เห็นกันอย่างชัดเจนว่าอากาศค่อนข้างร้อน และไม่รู้ว่าอากาศแบบนี้จะเป็นอุปสรรคต่อผู้เข้าฝึกหรือไม่
ก็ไม่มีผลเท่าไหร่หรอกครับอากาศเพราะว่าตำรวจเรานะครับจะแดดจะฝนทุกอย่างเราต้องสามารถทำการฝึกได้ครับ
สองสาม ตูดดันเลยตูดดันช้าช้าช้าไม่ต้องรีบช้าช้า
และนี่คือการฝึกวันแรกของโครงการเตรียมความพร้อมตำรวจผู้ทำหน้าที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เกียรติยศสำหรับงานพระราชพิธีที่พอเริ่มก็ต่างเริ่มฝึกในการวิ่งทางตรงสลาล่อมทั้งที่กว้างและแคบรวมถึงการยกรถและเข็นรถที่มีน้ำหนักเกือบห้าร้อยกิโลกรัมร่างกายของผู้เข้าฝึกจะเป็นอย่างไรกับอากาศที่ค่อนข้างร้อนแบบนี้
ถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมา แรงขาตั้ง ซ้ายขวามองปลอดภัย ไป
ตามองบอกอย่างเดียว ตามองที่อื่น
อย่างแรกเลยก็คือว่าฝึกการใช้งานจริงตามโดยการสมมุติภูมิประเทศจริงขึ้นมา ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ยเวลาเราทำงานเนี่ยเราทำงานบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นการทูตอักษรสารถวายอักษรสารตาตั้ง เพราะฉะนั้นก็จะมีการฝึกการส่งขบวน ขบวนทูตเข้ายังวังอัมพรและรับออกจากวังอัมพรครับ
ก็สอนเทคนิค ก็สอนเทคนิคการ หาจุดศูนย์ศูนย์ถ่วงรถการเข้าโค้งการวางตัวท่านั่งท่าอะไรประมาณนี้แหละครับ
เข้าสู่วันที่สองของการฝึกค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ฝึกคนที่ว่ายากแล้ว ยังต้องฝึกตนเองกับรถ โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่มีน้ำหนักเกือบ ห้าร้อย กิโลกรัม กับหน้าที่ที่สำคัญที่พวกเขาเลือกแล้วคือการทำหน้าที่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เกียรติยศ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีเกียรติมาก ไม่ใช่ว่าใครจะมาทำหน้าที่นี้ได้ง่ายๆ ถ้าใจไม่รัก
แล้วพอตรงนี้จุดที่กลวยล้มเบรกหน้าเบรกหลังแล้วก็พยายามทรงรถให้อยู่ทรงตัวไว้อยู่
แล้วมาสักครู่นะ หน้าผากระยะต่อ
ตอนเริ่มแรกเลยที่สอบบรรจุได้ก็เลือกลงที่สันติบาลแต่ตอนนั้นก็ไม่ทราบว่าสันติบาลนี่มีมีหน้าที่อะไรบ้างแต่พอเข้ามาแล้วก็วันแรกที่มาบรรจุก็เห็น ในส่วนของรถฮาร์เลย์ก็เลยมีความชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วก็เลยสมัครใจที่จะลงขับ แล้วก็ได้ทำหน้าที่นี้ตลอดมาตั้งแต่สิบตำรวจตรีจนถึงปัจจุบันเป็นจ่าสิบตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่นี้มาโดยตลอดครับ
เลือกเลือกสอบที่จะลงสันติบาลครับผม เพราะว่าหน้างานของสันติบาลมีหลากหลายครับผมฮาร์เลย์เป็น รถจักรยานยนต์เกียรติยศที่เจ้าหน้าที่ตำรวจของสันติบาลเท่านั้นที่จะทำหน้าที่ขับขี่ถวายความปลอดภัย
มาเพื่อเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลแก่
ขบวนผู้กองจรนี่มีมีใครได้คู่หน้า
รับใช้สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ขึ้นไป เพื่อความความชำนาญ ของตัวเองนะเพิ่มทักษะ ที่เรามีอยู่แล้วเพิ่มขึ้นไปอีก เพื่อจะได้เกิดผลดีต่อการปฏิบัติครั้งต่อไปครับ
ผ่านมาสองวันก็ถือว่าดีครับทิศทางการฝึกเป็นไปได้ด้วยดีครับก็ ครูฝึกก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับเป็นผู้อาวุโสใน ในกองบังคับการ เป็นพี่ๆที่ เขามีประสบการณ์มาก่อนเราปฏิบัติงานมาเป็นระยะเวลายาวนานมากกว่าเราดังนั้นเทคนิคต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาถ่ายทอดให้ไม่ว่า จะเป็นเรื่องการประคองรถอะไรก็ตามแต่ ก็ได้เทคนิคใหม่ๆเยอะก็ได้ความคุ้นชินขึ้น คล่องแคล่วขึ้นมีความคล่องตัวขึ้นครับ
เป็นการเพิ่มความมั่นใจระดับหนึ่งของ ผู้ทำหน้าที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เกียรติยศ เพื่อ ให้มีความพร้อม ใน รูปแบบขบวนที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับงานพระราชพิธี แล้วก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับภารกิจที่จะได้รับมอบหมายต่อไปครับ
รู้สึกว่ามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นครับ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เทคนิคใหม่ๆเพิ่มเข้าไปอีกบางที่จากเราไปฝึกจาก ของเอกชนต่างๆมาแล้วก็มาฝึกของฮาร์เลย์เพิ่มขึ้นอีกครับ
การฝึกในช่วงแรกก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แม้ว่าอากาศจะมีทั้งแดดร้อน ลมแรง หรือครึ้มฝนก็ตาม ตัวผู้ทำหน้าที่เป็นครูฝึกเอง และผู้เข้าฝึกต่างก็ไม่ย่อท้อค่ะ เพราะทางทีมครูฝึกเองนั้นก็มีการเพิ่มเติม และพยายามทำให้เป็นไปตามแผนการฝึกที่ได้วางไว้ และตัวผู้เข้าฝึกเองแต่ละคนก็ไม่ได้มีสีหน้าแสดงความเครียดให้เห็น เพราะพวกเขาทำหน้าที่ของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เกียรติยศนี้กันมาแล้วค่ะส่วนในการฝึกครั้งนี้ก็เท่ากับเป็นการทบทวนและเพิ่มเติมทักษะของพวกเขาไปในตัวผู้เข้าฝึก และพวกเขาเองก็ต่างมั่นใจในตนเองกับการฝึกครั้งนี้ ว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
รอมาเรื่อยๆมาตรงมาก่อนรอ รอลงมาตรงมา ตรงมา เดี๋ยว
ผ่านไปเกือบครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับการฝึกฝนของโครงการเตรียมความพร้อมตำรวจผู้ทำหน้าที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เกียรติยศสำหรับงานพระราชพิธีนะคะในการฝึกฝนท่ามกลางอากาศแดดร้อนๆแบบนี้ค่ะจะมีผู้เข้าฝึกนะคะบาดเจ็บหรือไม่หรือได้รับอันตรายจากการฝึกฝนหรือไม่นะคะเราติดตามได้กันในตอนต่อไปค่ะ กลับมาพบกับรายการตำรวจอินดี้ได้ใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองกำกับการหกกองบังคับการตำรวจสันติบาลสามกองบัญชาการตำรวจสันติบาลและบริษัท ยู ซี ไอ Media จำกัดซึ่งเป็นผู้ผลิตรายการนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ